สวัสดีครับพัดลมนะครับดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อ HATARI นะครับ กดไม่ติดครับ อาการนี้มาด้วยกดไม่ติดนะครับ
นี่เรายี่ห้ออะไรวะ ตัม
เสียบไฟแล้วกดไม่ติดนะครับ เอ่อเป็นพัดลมตั้งโต๊ะ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ รุ่น เอช เอ เอส สิบหก ดี สอง ครับ ขนาด สี่ร้อย มิลนะครับ แรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ กำลังไฟฟ้า ห้าสิบ วัตต์ กินกระแสไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ เอ ซี หรือ ศูนย์จุดสองสาม แอมป์ อันนี้ก็คือที่ตั้งครับของบริษัท HATARI ทำการเสียบไฟเข้าไปครับ
ว่า
จากนั้นก็ลองกดใหม่ครับ
นี่
ไม่ติดครับ กดแล้วไม่มีติดเลยครับ
ขนมดอก
ก็ต้องทำการถอดนะครับ
ขนมดอก
การถอดพัดลม HATARI นี่
นี่ตรงนี้
รุ่นหลังๆนี่จะต้องรุ่นนี้นะครับ จะต้องทุบนะครับ
อ อเนี่ยรอได้
จะต้องใช้ตบหน่อยนะครับต้องออกแรงนิดหน่อยครับถึงจะออก
เอาเบอร์อะ เอาเบอร์ไปไงรู้จัก รู้จักเบอร์เหรอ รู้จักเบอร์ ไม่รู้จักเบอร์อ่ะ อยากช่าง
มันจะถอดออกมาแล้วจุดนี้ครับจะมีเดือยล็อกนะครับสามเดือยนะครับ
ดี แตก ในข้างมายาว
ให้ปลดแค่สองเดือยนี้ก็พอนะครับ
มันจะงานนี่ไม่ใช่นี่
ให้ ตบเดือยนี้ออกนะครับกับเดือยล่างนะครับ กับเดือยล่างให้ออกก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
นุ่งเขาไป
แล้วก็ตบออกมาเลยครับ ส่วนเดือยที่สามนะครับ ไม่ต้องออกครับ เดือยที่สามก็อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ ตบอย่างเงี้ยบีบแล้วตบครับ บีบข้างล่างแล้วก็ตบครับ
ว่า ว่า
จากนั้นก็ดันออกมาเลยครับ ตบออกมาครับ
หมดแล้ว
เดือยที่สามไม่ต้องสนใจมันครับ
ไป
สองเดือยนี้ออกก็ออกเรียบร้อยครับ
เรียกว่า
หลังจากนั้นก็ ถอดออกมาครับ การถอดก็จะยุ่งยากเหมือนกันนะครับ อันนี้ จากนั้นก็ทำการถอดน็อตอีกสามตัวนี้ก็เป็นนั้นว่าจะเห็นภายในแล้วนะครับ
เอามาเร็วมา
สังเกตจะเป็นห่วงนะครับ เอาไว้เกี่ยวเสานะครับ
เอาว่ามาเร็วลง
อันนี้เราก็จะทำการเสียบไฟนะครับตอนถอดจะต้องดึงไฟออกนะครับ
ไป
ตอนนี้จะเสียบไฟใหม่
ถึงงูมึงเลย
เสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ เสียบไฟเข้าไปแล้วครับปรับไปย้อนโวลต์เอ
เออครับแล้วบอกแล้วบอกไม่เอามา
ซีนะครับ จะทำการวัดไฟที่สายไฟ เอ ซี ที่เข้ามาที่เครื่องนะครับ ว่ามีสายขาดหรือไม่ ถ้าไฟ
ยังไงอ่ะ
ไฟมา สองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์นะครับ
มองอะไร มันมัน
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับมาแล้วครับสองร้อยยี่สิบเก้า
มันไม่เอามา
แสดงว่าสายเราไม่ขาดครับ แสดงว่าไฟเข้ามาที่เครื่องแล้ว
ได้ป่ะได้ได้
แสดงว่าไฟจะ
ได้ได้
แสดงว่าไฟเข้ามาที่เครื่องแล้วครับ ให้ดึงกั๊กออกนะครับ เราจะทำการถอดวงจรออกมานะครับ การซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับ ดึงออกมานะครับ
ไม่รู้หรอก
หลังจากแกะออกมาเรียบร้อยนะครับสวิตช์
แล้วเรา เราก็เอาเอา
ลองกดสวิตช์ดูว่าโอเคไหมครับ จะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งครับที่กดแล้ว
เรียกปลามาทำ ตาโฮ
มันเหมือนกับกดแล้วไม่เด้งครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัว on นะครับ
รอ
ตัว on ทำงานก็เป็นว่าพอแล้วครับปุ่มนี้จะไม่ค่อยทำงานครับกดแล้วมันจะจมแล้วมันจะไม่เด้งกลับนะครับ
แล้วนี่ยี่ห้ออะไร
เราต้องถอดมาดูนะครับ อาจจะมีอะไรเหนียวๆจับไว้นะครับที่พลาสติกนะครับทำให้มันไม่สามารถเด้งได้นะครับ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับการไม่ติดนะครับเพราะปุ่ม on มันกดเด้งดีครับ จากนั้นก็ทำการถอดน็อตออกมาทั้งหมดครับ อ่านี้ต้องดึงปลั๊กไฟออกนะครับแล้วก็ต้องใส่รองเท้าด้วยนะครับ
ยังไม่นอนยังไม่นอน ยังไม่
มันอันตรายนะครับ
ไม่ไม่ตก
อ่าตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ของเขา
ของของใคร
สวิตช์ก็จะมีสี่ตัวนะครับอ่า
ของของ จำไม่ได้
นี่นะครับถ้าหากมีอะไรเหนียวๆจับไว้นะครับความสกปรกนะครับมันก็จะทำให้มันไม่เด้งได้นะกดแล้วจมเลยครับ
ของใคร จำหน้าไม่ได้ แล้วนี่ยี่ห้อนี้อยู่นานเลย แล้วแม่มองอยู่อยู่นานเลย
อันนี้มันเหนียวนะครับกดแล้วมันจะจมแล้วเดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับ
หลายปี ดม ดมปะ
อันนี้ก็คือปุ่ม on นะครับ on ก็หมายถึงเปิดนะครับ speed ก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนั่นเองครับ ส่วนอันนี้ก็ปุ่ม off ครับปิดครับ ส่วนอันนี้ก็ปุ่ม natural ครับแปลว่าธรรมชาติครับ แรงลมธรรมชาตินะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปุ่ม timer ครับ timer ก็ตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ
ถ้าคอนนอนถ้าคอนนอนตั้งไม่รู้จัก
อ่านี่ก็คือแผงวงจรมานะสวิตช์กดแล้วเด้งดีครับ ตอบสนองการกดได้ดีมากครับ แสดงว่าสวิตช์ดีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นที่พลาสติกมันมีความเหนียวนะครับ มันมีความเหนียวมันก็เลย ทำให้ กดแล้วไม่เด้งขึ้นนะครับแต่ปุ่มนั้นก็ไม่เกี่ยวกับการติดไม่ติดนะครับเพราะปุ่ม on มันดีครับต่อไปที่ย่านเสียงครับย่านโอห์มนะครับอันนี้เป็นย่านโอห์มและเสียงครับ
นี่นี่ลำโพงอะไร ลำโพงสองดอก
จะเป็นการวัดโอห์มและเสียงเลยนะครับอันนี้ปรากฏวัดแล้วปรากฏว่าขึ้น โอ แอล นะครับไม่สามารถ
เปิดโทรทัศน์ก่อนเลย
วัดอะไรได้เลยนะครับ แสดงว่าขาดไปแล้วครับฟิว
แม่เปิดโทรทัศน์นี่
วัดเป็นปรับไปย่านโอห์มครับ
แม่ดูดอก
หลังจากปรับไปย่านโอห์มครับได้สามสิบสี่เมกะโอห์มครับ
แม่
ซึ่งเป็นการวัดโอห์มในวงจรนั่นเองนะครับ
แม่แม่แม่
แสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดแล้วครับฟิวส์ของดีจะต้องไม่เกินสิบโอห์มนะครับ
แล้ว
เวลาวัดจะต้องไม่เกินสิบโอห์มนะครับ
แล้ว
อันนี้มัน มันเสียไปแล้วครับไอ้
นี่ของใคร
ฟิวส์นี้ตัวนี้ครับเราต้องมาถอดดูนะครับว่ามันจะมีกี่แอมป์ครับ
นะ
โดยปกติก็จะใช้กันที่หนึ่งแอมป์นะครับ
นะ นายถูกไหม เรียกป้าอยู่
สังเกตฟิวส์นะครับไหม้แล้วครับ
มาพักที่อยากเจอ
ไหม้ดำเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ามันมีการช็อตอยู่นะครับห้ามใส่ฟิวส์นะครับถ้าใส่ฟิวส์ก็จะขาดทันทีครับ เป็นฟิวส์ขนาดหนึ่งแอมป์นะครับ
ลุงก็ได้หลวงตา
เป็นฟิวส์ขนาดหนึ่งแอมป์นะครับ
ไม่รอหรอกเก็บไว้ ค่ากินเหลือเฟือก็พอแล้ว
อันนี้สังเกตว่าไหม้นะครับ
ไม่หลอกว่า แล้วจอยเอลดี
แสดงว่ามันมีตัวอะไรช็อตอย่างรุนแรงเลยนะครับ
พอละ ในยืมแม่เดียว
เดี๋ยวตอนหน้านะครับจะไม่ใส่ฟิวส์นะครับเราจะใช้หลอด ไฟทดสอบอุปกรณ์ช็อตนะครับ เพื่อประหยัดฟิวส์นะครับแล้วก็ป้องกันการเสียหายที่เกิดขึ้นจากการช็อตอย่างรุนแรงนะครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ